สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับบิวชนบิวจาก Gant Property อีกแล้วนะคะ วันนี้บิวพามาดูห้องที่ renovate สวยงาม ห้องนี้อยู่ที่ลุมพินีวิลล์อ่อนนุช 46 นะคะ ใกล้ MRT ศรีนุชนะ 1 กิโลสามารถเดินไปถึงได้เลย หรือห้างที่ใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ ก็ 2 กิโลถึง 8 นาที ห้องนี้เพิ่ง renovate ใหม่เลย แล้วก็ตกแต่งได้สวยมาก เห็นไหมทุกคนเห็นดีไซน์ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูห้องกันนะคะ พื้นที่ 26.75 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้น 2 ตึก A นะคะ เป็นห้องริมสุดเลยนะ ซึ่งจะมีวิวสวน ตรงนี้เนี่ยจะหันทางทิศตะวันออกเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในห้องกันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะที่เข้ามาเราก็จะเห็นเป็นโซน living room เห็นไหม โซฟาหมอน โต๊ะ พรมให้หมดเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ถัดมาเนอะ ในเมื่อเราอยู่ในห้องเนี่ยเราก็อยากใช้สอยประโยชน์ได้เต็มที่ ก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วยค่ะ โต๊ะเนี้ยพับได้ด้วยนะทุกคนสำหรับเราอยากใช้พื้นที่มากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็พับโต๊ะได้ มันก็ถือว่าประหยัดพื้นที่ และก็เก็บของด้านบนได้ด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าใช้งานได้เยอะเลย นอกจากนี้ใครมีของสะสม art toy หรือว่าเป็นตุ๊กตา หรือเป็นชั้นวางหนังสือเราก็สามารถเก็บได้ข้างบนตรงนี้นะคะ นี่แล้วบอกว่าที่นี่เขาแต่งระแนงให้สวยมากๆเลยนะ Luxury Minimal Style สุดๆ และนี่ก็คือโซนห้องนอนนะคะ มีประตูสำหรับ separate นะ และต้องบอกก่อนว่าประหยัดแอร์มากๆ สมมติเราใช้พื้นที่ในห้องนั้นเราก็ปิดประตูใช่ไหม แอร์ที่ต้องจ่ายต่อเดือนอะแบบค่าไฟต่อเดือนอะจะถูกมากๆเลยนะ อ๋อ แล้วบิวลืมบอกไปว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็แบบผ้าปูเตียงหรือทุกอย่างที่เห็นนะคะ ให้ไปหมดเลยนะ แม้กระทั่ง แจกันดอกไม้ใช่คุณก็จะได้ห้องที่แต่งสวยพร้อมอยู่แบบนี้เลยนะเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะทุกคน แต่ iPad ไม่ได้ให้นะ <laughs> อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน แต่งตัวแต่งหน้าเนอะไฟตรงนี้เหมาะมากๆเลยคือแบบชอบไอเดียที่เจ้าของห้องเขาเลือกมานะคะ ก็คือไฟตรงนี้เราก็สามารถแบบเปิดใช้สำหรับอ่านหนังสือตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนอะตอนเช้าเรามาแต่งหน้าอย่างเงี้ยไฟสำคัญนะคะทำให้หน้าเราไม่ drop เนอะก็ถือว่าดีมากๆเลย built-in ตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย ก็จะเป็นเหมือนโซน built-in เข้าไปเลยอะเห็นปะว่ามันจะไม่รกเขาจะเปลี่ยนบานใหม่ แล้วบิวก็ขอ present ตัวหนึ่งก็คือพื้นนะคะ พื้นทำมาจาก SPC ซึ่งเป็นพื้นที่กันน้ำนะทุกคนจะมีคุณภาพสูงกว่า shelf อันนี้เป็นของ IKEA นะ อุปกรณ์ที่แบบเราเห็นตกแต่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นของ IKEA ทั้งหมดเลย นะจ๊ะ อันนี้ก็ให้นะ <laughs> คืออะไร โอ้อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ห้องนี้หอมนะคะทุกคน มาถัดมาเมื่อกี้บิวยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้ตรงโซนโต๊ะระแนงไม้ก็คือ built-in เหมือนกัน สวยงาม แม้แต่ดอกไม้ก็ให้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราพาไปดูโซนห้องครัวกันดีกว่า มาถึงโซนห้องครัวกันแล้วนะคะ ห้องครัวที่เนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยนะ เริ่มแรกเลยนะ เรามาดูตรงโซนครัวกันก่อน เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งแบบบานตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ ตรงนี้คือเปลี่ยนตรง shelf วางของก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ตรงนี้สามารถกันน้ำได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วของแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักเนี่ยก็ให้ไปแม้กระทั่งกรอบรูปก็ให้ด้วยนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ไว้สำหรับนั่งทานข้าวเห็นไหมว่ามันมีพื้นที่เยอะจริงๆอะทุกคนที่แบบเราสามารถมา enjoy ได้หลายๆอย่างเนาะตรงนี้สามารถพับได้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากได้พื้นที่เพิ่มในการวางของทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่บิวเห็นอย่างหนึ่งนะก็คือเราสามารถทำงานเพิ่มได้ก็คือมานั่งถ่ายคอนเทนต์สนุกๆได้ด้วยนะตรงนี้ ระเบียงมาที่ระเบียงกันดีกว่าค่ะระเบียงที่เนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยนะ แล้วก็มีตรงราวตากผ้าที่ทางเจ้าของเนี่ยเขาทำเพิ่มไว้ให้เนอะทุกคน โอ้ยพอมาเปิดตรงเนี้ยแล้วดูดิแบบรู้สึกห้องมันเย็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวิวที่เราได้ก็จะเป็นวิวสวนด้วยนะ และนี่ก็คือห้องน้ำของเรานะคะ กระจกเนี่ยเดิมมันเป็นแบบเล็กๆของโครงการ แต่ทีนี้เรามีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เป็นกระจกบานใหญ่ เห็นไหมว่าเราส่องเต็มตัวได้ เวลาผู้หญิงแต่งตัวเนอะ อันนี้นะคะก็ให้มาจากไอเกียนะคะทุกคน ตรงโถสุขภัณฑ์ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะ แบบนี้จะประหยัดน้ำได้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตรงโซนอาบน้ำก็ถือว่ามีพื้นที่กว้าง แล้วก็มีประตูที่กั้นแบบไม่ให้น้ำกระเด็นออกอะทุกคน เราก็จะได้ห้องน้ำที่สะอาดนะคะสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ ก็โทรมาได้ตามเบอร์ตรงนี้เลยนะค่ะต้องบอกก่อนว่าห้องนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะ จากการที่เราเห็นการตกแต่งและราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดถ้าสงสัยก็โทรมาได้เลยนะคะ เหมาะกับการเอามาปล่อยเช่าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอามาอยู่แบบอยู่อาศัยได้อย่างเดียว เราสามารถซื้อลงทุนเพื่อมาปล่อยเช่าได้ด้วย ตรงนี้บิวว่าตอบโจทย์หลายๆคนแล้วยังมีผู้เช่าอีกหลายคนที่แบบอยากได้ห้องสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะ และก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆตรงนี้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและเรื่องราวแห่งความสนุกนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คุณกันบอกว่า ไม้ที่พับได้อะเป็นไม้แพงมากๆเลยนะทุกคน เป็นไม้คุณภาพสูง
วิธีการเปิดก็ก้มลงไปข้างล่าง
เออ เฮ้ย อุ๊ย
สองอัน
เฮ้ย เอ้ย เปิดง่าย เปิดง่าย แล้วก็แค่นี้เลยเหรอ แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเหรอ โอ้